ตอบคำถามด้านบนนะคะ re อะไรก่อน เพราะว่าแบบวินพูดถึง2 re คือ รีเทนชั่น กับ รีไฟแนนซ์ รีเทนชั่น คือการขอลดดอกเบี้ยที่แบงก์เดิม รีไฟแนนซ์ คือการย้ายวงเงินไปแบงก์ใหม่เลย แต่เดี๋ยววินอธิบายให้ฟัง2 re เลยว่าเจ้าหน้าที่แบงก์อ่ะเขาได้อะไรจากการที่เราทั้ง รีเทนชั่น ทั้ง รีไฟแนนซ์ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าหน้าที่แบงก์ที่คุยเรื่องสินเชื่อเขาเปรียบเสมือนเซลล์แบงก์คนหนึ่งเพราะเขาต้องขายวงเงินคือเขาต้องให้ลูกค้ามากู้ที่แบงก์เขาเพราะอะไรเพราะรายได้หลักของแบงก์คือดอกเบี้ยถ้าเป็นตอนที่วินทำงานแบงก์อยู่ถ้าลูกค้ามารีไฟแนนซ์เนี่ยวินจะได้ยอดก็คือได้เป้าของการตั้งวงเงินได้ค่าธรรมเนียมจากการให้กู้ได้รายได้ดอกเบี้ยซึ่งทั้งหมดมันคือ KPI ของพนักงานแบงก์อันนี้คือกรณีรีไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นรีไฟแนนซ์อ่ะพนักงานเขาอยากได้อยู่แล้วพอเขาได้ยอดได้เป้าแต่ รีเทนชั่น ถ้าถามว่าพนักงานแบงก์ได้อะไรเรายังได้ลูกค้าคนเดิมอยู่กับเราซึ่งถ้าลูกค้าคนเดิมอยู่กับเราเขาก็จะให้รายได้ดอกเบี้ยเราไม่มีแบงก์หรือไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่อยากให้ลูกค้าดีๆย้ายออกจากแบงก์คุณสามารถขอลดดอกเบี้ยได้ถ้าเป็นขอลดดอกเบี้ยบ้านถ้ามันเกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็สามารถเจรจาขอลดได้โดยที่เราอาจจะต้องมีวินัยในการจ่ายหนี้คืนที่ดีหน่อยส่วนถ้าเป็นสินเชื่อธุรกิจคุยด้วยเหตุด้วยผลว่าทำไมเราถึงขอลดดอกเบี้ย
การอนุมัติอยู่ที่พนักงานหรือเปล่า
การอนุมัติไม่ได้อยู่ที่พนักงานค่ะมันมีเกณฑ์ของมันอยู่ว่าสามารถลดได้เท่าไหร่แต่เขาต้องเป็นคนทำเรื่องเพื่อขออนุมัติเจ้านายเขาขออนุมัติแบงก์ใหญ่ขออนุมัติคนที่มีอำนาจพิจารณาอนุมัติให้มันไม่ได้อยู่ที่คนนั้นคนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี2 re รีเทนชั่นกับรีไฟแนนซ์ใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์และใช้ให้ถูกประเภทและถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเทคนิคในการขอสินเชื่อการวางแผนกลยุทธ์การเงินเพื่อขยายธุรกิจพิมพ์มาถามได้นะคะเดี๋ยววินจะเข้ามาตอบให้ค่ะ